พระองค์จึงบอกว่าเวลาเราคิดมาปุ๊บให้รีบทิ้ง เร็วที่สุด ดับภพให้ไวที่สุด ภพใหม่ก็จะไม่มี แต่เวลามันหลุดไปคิดเนี่ยเราไม่ทัน เราไปทันอีกทีตอนมันคิดไปไกลแล้ว แล้วค่อยรู้ตัว เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออก หลุดไปคิดปุ๊บ คิดต่อไปสักพักเพิ่งรู้ว่าคิด อ้าวลืมลมแล้ว ดึงกลับมาที่ลม เห็นนะ ระหว่างเนี้ยเราเผลอตลอดเลย ตรงเนี้ยคือความเพลิน พระองค์สอนว่าให้เราละความเพลิน คือทำความเพลินเนี่ยให้สั้นลงสั้นลงสั้นลง เรื่อยๆ พระองค์จึงสอนให้เราละนันทิ ละความเพลิน คิดมาแล้วทิ้ง สุขมาแล้วทิ้ง ทุกข์มาแล้วทิ้ง กลับมารู้ลมหายใจเข้าไว้ ตั้งจิตอยู่ที่กาย หลักการทำแค่นี้ พระองค์จึงบอกว่าเวลาเราคิดมาปุ๊บให้รีบทิ้ง เร็วที่สุด ดับภพให้ไวที่สุด ภพใหม่ก็จะไม่มี